ถ้าคุณคิดว่าโจรสลัดเป็นแค่ตำนานโบราณ หรือเรื่องเล่าในหนังสือประวัติศาสตร์ คุณกำลังเข้าใจผิดอย่างแรง เพราะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่โลกเต็มไปด้วยดาวเทียม เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และระบบเรดาร์สุดล้ำ โจรสลัดสมัยใหม่กลับยังคงซุ่มอยู่ทั่วมหาสมุทร และพร้อมจะพุ่งเข้าโจมตีเรือพาณิชย์ขนาดยักษ์ได้ทุกเมื่อ ในทุกปี เรือสินค้าหลายร้อยลำต้องเผชิญกับการโจมตี ถูกจับเป็นตัวประกัน หรือแม้กระทั่งถูกยึดเรือไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดเฉพาะในภาพยนตร์ แต่มันคือเรื่องจริงที่สร้างความเสียหายมหาศาล ทั้งชีวิต ทรัพย์สิน และระบบเศรษฐกิจโลก คำถามคือ ทำไมเรือบรรทุกสินค้าที่ทันสมัยที่สุด ถึงไม่ติดอาวุธหนักหรือเรดาร์ขั้นสูงเพื่อป้องกันตัวเอง แล้วอะไรคืออาวุธลับที่แท้จริงที่เรือพาณิชย์ใช้สู้กับโจรสลัดได้ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกวิธีการป้องกันภัยเงียบกลางทะเล ที่ซับซ้อน ล้ำสมัย และอาจโหดกว่าที่คุณเคยจินตนาการ แม้คำว่าโจรสลัดจะชวนให้นึกถึงภาพคนใส่ผ้าปิดตา มีนกแก้วเกาะไหล่ และถือดาบเดินโซซัดโซเซบนเรือไม้ แต่ในความเป็นจริง โจรสลัดยุคใหม่กลับเป็นเรื่องราวที่จริงจังกว่ามาก พวกเขาไม่ได้ไล่ล่าสมบัติในเกาะร้าง แต่พุ่งเป้าไปที่เรือสินค้าขนาดยักษ์ที่บรรทุกสินค้านับพันล้านบาทข้ามมหาสมุทร โจรสลัดสมัยใหม่เริ่มปรากฏอย่างเด่นชัดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเฉพาะในบริเวณอ่าวเอเดนชายฝั่งโซมาเลีย และช่องแคบมะละกา ที่เป็นเส้นทางการค้าสำคัญของโลก พื้นที่เหล่านี้มีปัญหาการควบคุมของรัฐต่ำ ความยากจน และช่องว่างทางเศรษฐกิจ ทำให้คนท้องถิ่นจำนวนมากหันมาเสี่ยงชีวิตเป็นโจรสลัด เพราะเห็นว่าการปล้นเรือสินค้าให้ผลตอบแทนมหาศาล ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือเป็นจุดสูงสุดของโจรสลัดโซมาเลีย มีการโจมตีมากถึง สองร้อยสิบสอง ครั้งในปีเดียว ความเสียหายต่อเศรษฐกิจโลกประเมินไว้สูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท นอกจากเงินค่าไถ่ ยังมีต้นทุนการเลี่ยงเส้นทาง เบี้ยประกันที่พุ่งสูง และราคาสินค้าที่ต้องปรับขึ้น ในอ่าวกินี โจรสลัดจะมีวิธีการที่ต่างออกไป พวกเขาเน้นขโมยสินค้าเช่นน้ำมัน หรือสินค้าทางเคมี และมักจะจับลูกเรือไว้เพียงชั่วคราวเพื่อขนถ่ายสินค้า แล้วปล่อยตัวกลับไปในภายหลัง แต่ในบางครั้ง ลูกเรือก็ถูกทำร้ายหรือเสียชีวิตระหว่างการจับเป็นตัวประกัน ผลกระทบไม่ได้จบแค่ในทะเล เพราะการโจรกรรมเหล่านี้กระทบไปถึงผู้บริโภคทั่วโลก ทุกครั้งที่มีการปล้น ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะถูกบวกกลับไปในราคาสินค้า ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ เสื้อผ้า หรือแม้แต่สินค้าการเกษตร โจรสลัดยุคใหม่ยังพัฒนาวิธีการโจมตีให้ซับซ้อนขึ้น บางกลุ่มมีอาวุธสงครามครบมือ ตั้งแต่ปืนกล อาร์ พี จี ไปจนถึงอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียม ใช้เรือยางความเร็วสูง และมีเครือข่ายข่าวกรองตามชายฝั่ง คอยแจ้งข้อมูลเรือที่ผ่านไปมา พวกเขามักมองหาเรือสินค้าที่เดินทางช้า หรือต้องผ่านเส้นทางแคบ และเมื่อโจรสลัดพร้อมพัฒนาเทคนิคการโจมตี เรือพาณิชย์ก็ต้องพัฒนามาตรการป้องกันให้ก้าวหน้ายิ่งกว่า เมื่อการโจมตีของโจรสลัดพัฒนาจนไม่ใช่แค่การใช้บันได หรือเชือกปีนเหมือนในอดีต เรือสินค้าทั่วโลกก็ต้องปรับตัวด้วยเทคโนโลยีการป้องกันที่ล้ำสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตรการชั้นแรกมักถูกเรียกว่ามาตรการป้องกันเชิงข่มขู่ เป้าหมายไม่ได้เน้นหยุดโจรสลัดแบบเด็ดขาดทันที แต่ต้องทำให้พวกเขากลัว เสี่ยงและถอดใจตั้งแต่ระยะไกล เริ่มจากการใช้หุ่นจำลองลูกเรือวางตามจุดต่างๆบนดาดฟ้า เพื่อสร้างภาพลวงตาว่ามีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตลอดเวลา อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญคือไฟส่องกำลังสูง และเลเซอร์รบกวนสายตา ที่สามารถยิงแสงสว่างจ้าไปที่เรือโจรสลัด ทำให้ผู้โจมตีเสียการทรงตัว มองเส้นทางไม่ชัด และไม่สามารถเล็งอาวุธได้แม่นยำ เรือหลายลำยังติดตั้งระบบเรดาร์และกล้องตรวจจับระยะไกล ที่สามารถสแกนเรือเล็กหรือเรือยาง ที่เข้าใกล้ได้ตั้งแต่ระยะหลายกิโลเมตร ระบบกล้องความร้อนที่ช่วยให้มองเห็นได้แม้ในยามค่ำคืนหรือหมอกหนา ข้อมูลจะถูกส่งไปยังห้องควบคุมเพื่อวิเคราะห์และแจ้งเตือนทันที อีกนวัตกรรมที่เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นคือระบบ ai วิเคราะห์ความเสี่ยง ซึ่งประมวลผลจากความเร็วทิศทาง และรูปแบบการเคลื่อนที่ของเรือรอบข้าง ถ้าหากพบว่าเรือบางลำกำลังพุ่งเข้าหาในลักษณะผิดปกติ ระบบจะแจ้งเตือนลูกเรือก่อนล่วงหน้า เรือพาณิชย์ยังอาจเลือกวิธีเร่งความเร็วสูงสุด เพราะการขึ้นเรือที่กำลังแล่นด้วยความเร็วเกิน สิบแปดถึงยี่สิบ นอต ถือเป็นงานเกือบเป็นไปไม่ได้สำหรับโจรสลัด ในหลายกรณี แค่การเร่งความเร็วก็ทำให้ผู้โจมตีต้องล้มเลิกแผนไปเอง อีกหนึ่งอาวุธลับที่โจรสลัดหลายคนเกลียดที่สุดคือเครื่องยิงเสียงความถี่สูง ที่สามารถดังได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เดซิเบล เทียบเท่ากับการยืนหลังเครื่องยนต์เจ็ต เสียงนี้ไม่ใช่แค่ดัง แต่เจ็บปวดจนผู้ฟังทนไม่ไหว แม้จะสวมที่อุดหูก็ยังเอาไม่อยู่ เพราะเสียงสามารถส่งผ่านกระดูกเข้าสู่หูชั้นใน หลายครั้ง แค่การใช้เครื่องนี้ยิงเตือน ก็เพียงพอที่จะทำให้เรือโจรสลัดเปลี่ยนทิศและหนีไปเอง แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงมาตรการชั้นแรก ที่เน้นการไล่หรือขู่ไม่ให้เข้ามาใกล้ หากโจรสลัดยังดื้อดึง และสามารถเข้าประชิดได้จริง เรือพาณิชย์ยังมีมาตรการชั้นสองที่เข้มข้นกว่านี้รออยู่ เมื่อมาตรการข่มขู่ไม่เป็นผลและโจรสลัดยังคงพยายามประชิดตัว เรือสินค้าจะเข้าสู่มาตรการชั้นสอง ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายก่อนที่ลูกเรือจะต้องถอยไปยังห้องนิรภัย เริ่มจากลวดหนามและรั้วเหล็กที่พันรอบขอบดาดฟ้า ทำให้การใช้บันไดหรือเชือกปีนขึ้นมาแทบเป็นไปไม่ได้ วิธีนี้ง่ายแต่ได้ผลจริง เพราะแม้โจรสลัดจะเตรียมอุปกรณ์ปีนมา แต่การเผชิญกับลวดหนามสูงหลายเมตร บวกกับคลื่นและแรงสั่นสะเทือน จะทำให้พวกโจรสลัดล้มเลิกไปก่อน อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่คาดไม่ถึงคือสายเคเบิลลากน้ำ ซึ่งใช้หลักการเดียวกับกับดักทะเล เมื่อโจรสลัดขับเรือเร็วเข้ามา สายเคเบิลที่ลอยอยู่ผิวน้ำจะเข้าพันใบพัด ทำให้เครื่องยนต์ดับและเรือหยุดกระทันหัน ในบางครั้ง แรงกระชากจากการหยุดฉับพลันอาจทำให้เรือโจรสลัดเสียการควบคุมจนคว่ำกลางทะเล สำหรับการสกัดด้วยน้ำ เรือสมัยใหม่ติดตั้งปืนฉีดน้ำแรงดันสูงหลายจุดรอบตัวเรือ ปืนเหล่านี้สามารถควบคุมจากระยะไกลและหมุนได้รอบทิศทาง น้ำที่ฉีดออกมามีแรงดันสูง จนสามารถผลักคนตกทะเลหรือทำให้เรือเล็กจมได้ อีกระบบหนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือม่านน้ำแรงสูง โดยใช้ท่อยางยาวที่ปล่อยน้ำแรงดันสูงสุดจากหัวฉีด ทำให้ท่อหมุนและสะบัดไปมาอย่างรุนแรง สร้างกำแพงน้ำที่ยากจะฝ่าเข้าไป และถ้าถูกฟาดด้วยสายยางแรงดันสูงนี้ อาจทำให้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ในบางกรณี เรือบางลำอาจติดตั้งแผงกั้นเหล็กแบบพับเก็บได้ริมขอบเรือ เมื่อมีภัยเข้ามาใกล้ แผงเหล่านี้จะถูกยกขึ้นมาป้องกันทันที ไม่เพียงแค่กันการปีน แต่ยังกันกระสุนหรือระเบิดขนาดเล็กได้ระดับหนึ่ง การเตรียมอุปกรณ์กีดขวาง การป้องกันรอบเรือ และการฝึกซ้อมหนีภัยเหล่านี้ แม้จะดูเป็นมาตรการสุดโต่ง แต่คือกำแพงด่านสุดท้าย ที่คั่นระหว่างชีวิตและความตายของลูกเรือทั้งลำ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา มีเหตุการณ์จี้เรือและจับตัวประกันหลายครั้งที่กลายเป็นบทเรียนสำคัญ และได้เปลี่ยนมาตรการความปลอดภัยทางทะเลไปตลอดกาล หนึ่งในเหตุการณ์ที่โลกจับตามากที่สุดคือการจี้เรือ เอ็ม วี ไฟน่าของยูเครนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรือบรรทุกอาวุธและรถถังจำนวนมากกำลังเดินทางไปยังแอฟริกา ได้ถูกโจรสลัดโซมาเลียเข้ายึดกลางมหาสมุทรอินเดีย โจรสลัดจับลูกเรือ ยี่สิบ คนเป็นตัวประกันนานกว่า สี่ เดือน ก่อนที่บริษัทเจ้าของเรือจะต้องยอมจ่ายค่าไถ่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท หลังจากได้เงิน โจรสลัดจึงปล่อยลูกเรือและถอนตัว เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าการโจรกรรมทางทะเลไม่ได้จบเพียงการปล้นสินค้า แต่รวมถึงการใช้ชีวิตมนุษย์ต่อรองเป็นเดิมพัน อีกเหตุการณ์ที่สร้างความสั่นสะเทือนทั่วโลก คือการจี้เรือกาแล็กซี่ลีดเดอร์ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรือบรรทุกยานพาหนะลำนี้จดทะเบียนในบาฮามาส แต่มีความเชื่อมโยงกับเจ้าของชาวอิสราเอล ขณะแล่นผ่านทะเลแดงระหว่างตุรกีไปอินเดีย จู่ๆเฮลิคอปเตอร์ของกลุ่มติดอาวุธฮูตีก็บินโฉบลงมา แล้วปล่อยนักรบติดอาวุธขึ้นยึดดาดฟ้าในเวลาเพียงไม่กี่นาที ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่การจี้เรือพาณิชย์จากทางอากาศเกิดขึ้นจริง ทำให้มาตรการป้องกันรอบเรือ ซึ่งส่วนใหญ่เน้นกันการปีน หรือเรือยางไม่สามารถต้านทานได้ทัน ลูกเรือทั้งหมด ยี่สิบห้า คนจากหลายชาติ เช่นยูเครน ฟิลิปปินส์ บัลแกเรีย และโรมาเนีย ถูกควบคุมตัวทันที ผลกระทบจากเหตุการณ์นี้รุนแรงมาก หลายสายการเดินเรือที่ต้องผ่านทะเลแดงและคลองสุเอซ ต้องหันไปใช้เส้นทางอ้อมแอฟริกา แม้จะเพิ่มเวลาเดินทาง เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ยังถูกมองว่าปลอดภัยกว่าการเสี่ยงเผชิญกับโจรสลัดทางอากาศ เบี้ยประกันการเดินเรือพุ่งสูงขึ้นหลายเท่า และต้นทุนการขนส่งก็สูงจนกระทบห่วงโซ่การค้าโลก ในอีกมุมหนึ่ง อ่าวกินีทางฝั่งแอฟริกาตะวันตกก็เป็นสมรภูมิสำคัญของโจรสลัด พวกเขาเน้นการปล้นน้ำมันหรือสินค้าบนเรือ โดยจะกักตัวลูกเรือไว้ชั่วคราวเพื่อถ่ายของลงเรืออีกลำ กระบวนการนี้ใช้เวลาราว เจ็ดถึงสิบ วัน ก่อนจะปล่อยตัวกลับไป แม้ความรุนแรงอาจน้อยกว่าการจับตัวประกันที่ยาวนานกว่า แต่ก็สร้างความเสียหายมหาศาลต่ออุตสาหกรรมน้ำมันและการค้าโลก อีกพื้นที่ที่ยังคงน่ากังวลคือช่องแคบมาลากา จุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เรือสินค้าจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้เดินทางไปตะวันตก โจรสลัดที่นี่มักใช้เรือเร็วลำเล็ก บุกเข้าประชิดกลางดึก และใช้เวลาไม่กี่นาทีในการยึดเรือ หรือปล้นทรัพย์สิน ก่อนจะหนีออกจากจุดเกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ชี้ชัดว่า โลกการเดินเรือไม่มีเส้นทางใดปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าบนผิวน้ำหรือแม้กระทั่งจากฟากฟ้า โจรสลัดสมัยใหม่ยังคงปรับตัวและพัฒนาเทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ เป้าหมายอาจไม่ใช่แค่สินค้าหรือค่าไถ่ แต่อาจรวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมือง และการก่อความไม่สงบระดับภูมิภาค ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สิ่งเดียวที่เรือพาณิชย์สามารถทำได้ คือพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันให้ก้าวหน้า ฝึกซ้อมลูกเรือให้พร้อมและร่วมมือกับกองกำลังนานาชาติ เพื่อสร้างเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้กับภัยเงียบกลางทะเล แม้ว่าเทคโนโลยีป้องกันบนเรือจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่องค์ประกอบสำคัญอีกส่วนที่ขาดไม่ได้คือกองทัพเรือของแต่ละชาติ และความร่วมมือระหว่างประเทศ เพราะเมื่อโจรสลัดปรับตัวเก่งขึ้น การเผชิญหน้าเดี่ยวๆของเรือพาณิชย์ย่อมไม่เพียงพอ ในช่วงวิกฤตโจรสลัดโซมาเลียปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลายประเทศต้องร่วมกันจัดตั้งกองกำลังทางทะเล เช่น Combined Task Force หนึ่งห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นกองกำลังนานาชาติที่มีเรือรบจากสหรัฐ สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน และประเทศอื่นๆ ร่วมปฏิบัติการลาดตระเวนคุ้มกันเส้นทางเดินเรือ การลาดตระเวนนี้ไม่เพียงแค่ป้องกัน แต่ยังเป็นการแสดงพลังทางการทหาร สร้างแรงกดดันต่อโจรสลัด อีกหนึ่งกองกำลังที่มีบทบาทสำคัญคือ อี ยู NAVFOR หรือกองกำลังทางทะเลสหภาพยุโรป ภารกิจแอตแลนตาของกองทัพยุโรปถูกตั้งขึ้นเพื่อคุ้มกันเรือบรรเทาทุกข์ของโครงการอาหารโลก และปกป้องเส้นทางพาณิชย์ยุทธศาสตร์บริเวณอ่าวเอเดนและมหาสมุทรอินเดีย กองทัพเรือจีนเองก็เริ่มขยายบทบาทมากขึ้น โดยส่งเรือรบเข้าร่วมภารกิจคุ้มกันเรือสินค้าจีน และเรือขนส่งที่มีผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ในเส้นทางทะเลที่สำคัญ ขณะที่อินเดีย ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ต่างก็มีหน่วยเฉพาะกิจปกป้องผลประโยชน์ของชาติในมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกตะวันตกเช่นกัน บางประเทศยังจัดตั้งศาลพิเศษสำหรับคดีโจรสลัด เพื่อลงโทษให้เด็ดขาดและยับยั้งการก่อเหตุซ้ำ ขณะที่หลายบริษัทเดินเรือเอกชนก็เริ่มรวมกลุ่มแลกเปลี่ยนข่าวกรอง ร่วมฝึกซ้อมและร่วมวางมาตรการฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าการสู้กับโจรสลัดไม่ใช่แค่การฉีดน้ำแรงดันสูง หรือการกางลวดหนาม แต่เป็นสงครามเงียบที่ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยี ความร่วมมือระหว่างประเทศ และจิตวิญญาณของมนุษย์ที่พร้อมจะยืนหยัดปกป้องกันและกัน แม้วันนี้เรือพาณิชย์หลายพันลำจะแล่นข้ามมหาสมุทรทุกวัน ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยและการป้องกันที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้าง แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ ไม่มีเส้นทางใดปลอดภัยอย่างแท้จริง การปรับตัวอย่างรวดเร็วของโจรสลัด รวมถึงการโจมตีที่ซับซ้อนขึ้น และแรงจูงใจทางการเมือง ทำให้ภัยคุกคามเหล่านี้ยังคงอยู่ และไม่มีท่าทีจะหมดไปง่ายๆ โจรสลัดสมัยใหม่ไม่ได้ล่าแค่ทรัพย์สินหรือค่าไถ่ แต่ยังหมายถึงการแสดงพลัง การสร้างภาพลักษณ์และการก่อความไม่สงบในระดับโลก หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเรือพาณิชย์ไม่ติดอาวุธจริง คำตอบคือกฎหมายระหว่างประเทศส่วนใหญ่ไม่อนุญาต และลูกเรือเองก็ไม่ได้ฝึกใช้อาวุธ ถ้าติดอาวุธจริงอาจถูกจัดเป็นเป้าหมายทางการทหาร หรือถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าเทียบท่าในหลายประเทศ ทำให้ส่วนใหญ่เลือกใช้มาตรการป้องกันเชิงรับและการจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยแทน เมื่อมองให้ลึกลงไป นี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างเรือกับโจรสลัด แต่เป็นสงครามระหว่างความหวังและความสิ้นหวัง ระหว่างการปกป้องโลกการค้าและการเอาตัวรอดของผู้คนที่ไม่มีหนทางอื่น ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ลูกเรือทุกคนคือแนวหน้า คือกำแพงสุดท้ายที่ค้ำจุนระบบเศรษฐกิจโลก การป้องกันโจรสลัดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของปืนหรือเทคโนโลยี เพราะมันคือบทพิสูจน์จิตวิญญาณมนุษย์ ที่ยืนยันว่าตราบใดที่เรายังร่วมมือกัน สร้างนวัตกรรม และไม่ยอมแพ้ให้กับความกลัว เรือสินค้าขนาดยักษ์เหล่านี้จะยังคงเชื่อมโลกเข้าด้วยกัน ทุกครั้งที่เรามองสินค้าบนชั้นวางสินค้าในห้าง หรือรถยนต์คันใหม่ที่จอดหน้าบ้าน เบื้องหลังคือการเดินทางอันยาวไกล ผ่านคลื่นลม ผ่านเส้นทางเสี่ยง และผ่านสงครามเงียบที่ไม่มีใครเห็น เพราะสุดท้ายแล้ว ในมหาสมุทรอันเวิ้งว้าง ความเข้มแข็งไม่ได้วัดกันที่ขนาดของเรือ หรือความแรงของอาวุธ แต่วัดกันที่หัวใจของคนที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องทุกชีวิตและทุกความฝันที่บรรทุกมาด้วยกัน